ชมรมอารยธรรมสกลนคร ได้รับแจ้งว่า มีการพบกลุ่มใบเสมาขนาดใหญ่ ในป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ณ สำนักสงฆ์นครจำปาสัก หมู่บ้านพุ่มแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ซึ่งถือเป็นการค้นพบโบราณสถานที่สำคัญ ที่มีการพบตามเส้นทางระหว่างลำน้ำก่ำ และแม่น้ำโขง อาจารย์วรวิทย์ ตงศิริ รองประธานชมรมอารยธรรมสกลนคร พร้อมด้วยรายการลุยผ่านเลน ได้เดินทางออกจากจังหวัดสกลนคร มุ่งหน้าสู่สำนักสงฆ์นครจำปาสัก หมู่บ้านพุ่มแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตร เพื่อสำรวจหลักฐานทางอารยธรรมโบราณ และเพื่อบันทึกภาพไว้ให้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ คณะของเราได้เดินทางไปพบกับพระอาจารย์พรหมินทร์ เจ้าสำนักสงฆ์นครจำปาสัก ซึ่งพระอาจารย์พรหมินทร์ ท่านได้เมตตา อาสาพาคณะของเราเดินทางไปสำรวจ จุดที่พบใบเสมาทั้ง 3 กลุ่มครับ โดยให้ลุงอนุรักษ์แสนสุภา มัคคทายกเป็นผู้นำทาง
คือคุณพี่อนุรักษ์บอกว่าเมื่อก่อนครับในป่านี่ก็คือหมู่บ้าน แต่เนื่องจาก
อยู่ไม่ได้ครับ
มีอภินิหารหลายๆอย่าง ชาวบ้านก็เลยย้ายหมู่บ้านจากนี้
ได้ย้ายบ้านเขาขยับไปหน่อยหนึ่งประมาณ1 กิโลครับเป็นบ้านพุ่มแกปัจจุบันครับ
ไปสร้างหมู่บ้านใหม่ เรียกว่า
บ้านพุ่มแกเหมือนเดิมแต่ไปย้ายที่ครับ ย้ายตำแหน่งครับ
เข้าใจครับไป
ครับ
ลุงอนุรักษ์บอกว่า จุดที่มีการพบใบเสมาเป็นป่าช้า มีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ คนในหมู่บ้านแห่งนี้ จะไม่มีใครกล้าเข้าไป แม้ว่าจะอยู่ในตอนกลางวัน เนื่องจากป่าแห่งนี้ มีงูจงอางอยู่ชุกชุม เรามาถึงจุดที่พบใบเสมากลุ่มที่1ครับ เป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ใบเสมาที่อยู่ตรงหน้า เป็นศิลปะทวารวดีที่มีขนาดใหญ่มาก มีความสูงประมาณ 2.5 เมตร ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางป่าไผ่ ซึ่งอาจจะตั้งอยู่ตรงนี้เป็นระยะเวลากว่า 1,000 ปีมาแล้ว จุดนี้เราพบใบเสมาทั้งหมด 8 ใบครับ ลักษณะใบเสมา ไม่พบจารึกใดๆ มีบางใบหักครึ่ง เป็นลักษณะการปักเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามทิศทางโหราศาสตร์ ลุงอนุรักษ์กระซิบคณะของเราว่า ให้เรารีบออกจากจุดนี้ เนื่องจากเกรงใจเจ้าถิ่น ที่ค่อนข้างจะชุกชุมในป่าแห่งนี้ นั่นคืองูจงอางครับ เล่นเอาคณะของเรา ต้องรีบพาการพระออกจากจุดนี้ทันทีครับ จุดที่พบใบเสมากลุ่มที่ 2 ห่างจากนี้ประมาณ 500 เมตรครับ เราต้องลุยเข้าไปในป่าอีกครั้ง ใบเสมากลุ่มที่ 2 นี้ มีจำนวน 5 ใบครับ ลุงอนุรักษ์บอกว่า ใบเสมาอาจจมอยู่ใต้พื้นดินอีกจำนวนมาก เนื่องจากไม่มีใครกล้าขุด จึงพบที่โผล่อยู่เหนือพื้นดิน ให้เราได้เห็นเพียง 5 ใบเท่านั้น ซึ่งจากการสำรวจใบเสมาทวารวดีจุดนี้ มีลวดลายสลักเป็นรูปเจดีย์อยู่ตรงกลาง มีใบเสมา 4 ใบได้ล้มลง เหลือเพียง 1 ใบ ที่ยังตั้งอยู่ณตำแหน่งเดิม พระอาจารย์พรหมินทร์พาคณะของเราเดินทางอ้อมมาทางพระอุโบสถของสำนักสงฆ์ครับ ระยะทางประมาณ 500 เมตร เป็นจุดที่มีการพบกลุ่มใบเสมากลุ่มที่ 3 ครับ จุดที่พบใบเสมากลุ่มที่ 3 ในอดีตเป็นพื้นที่ป่ารกชัด แต่ได้ถูกชาวบ้านหักล้างถางพง เพื่อจะเข้ามาทำเป็นพื้นที่ทางการเกษตรครับ จุดนี้พบกลุ่มใบเสมาทั้งหมด 9 ใบ ตรงกลางพบกองดิน คาดว่าอาจจะเป็นปราสาท หรืออาจจะเป็นสิม เป็นจุดศูนย์กลางของการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ปัจจุบันเราพบใบเสมาที่ปักอยู่โดยรอบเพียง 4 ใบ มีสภาพหักครึ่ง จากการสำรวจอย่างละเอียดของชมรมอารยธรรมสกลนครทำให้เราเข้าใจได้ว่า บริเวณโดยรอบลำน้ำก่ำแม่น้ำสายหลักที่รับน้ำจากหนองหานเพื่อไหลต่อไปยังแม่น้ำโขง มีการพบกลุ่มใบเสมา และโบราณสถานยุคทวารวดีกระจายอยู่โดยรอบจำนวนมาก กลุ่มใบเสมาที่พบณสำนักสงฆ์นครจำปาสัก หมู่บ้านพุ่มแก อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมแห่งนี้ ถือเป็นกลุ่มใบเสมากลุ่มใหญ่ และมีความสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งของแอ่งสกลนคร และภาคอีสาน ดินแดนแห่งนี้พบมีการทับซ้อนทางอารยธรรม ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคทวารวดี ยุคขอม และยุคล้านช้าง มีความเจริญรุ่งเรืองต่อเนื่องมาตั้งแต่อดีต